ความต้องการใช้ไฟฟ้าในไทยมีแนวโน้มขยายตัวในอัตราเฉลี่ย 5-6% ต่อปี นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าทั่วโลกเติบโตราว 4% ภายในปี 2025 เช่นกัน ตัวเลขเหล่านี้กำลังเป็นทั้งโอกาสและความท้าทาย เพราะทั่วโลกต่างต้องการใช้ไฟฟ้าที่มาจากพลังงานสะอาดมากกว่าไฟฟ้าที่มาจากพลังงานฟอสซิล เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจที่เป็นเทรนด์สำคัญของโลก ไม่ว่าจะเป็นรถพลังงานไฟฟ้าหรือแม้แต่ ดาต้าเซ็นเตอร์ แล้วในปัจจุบันโครงสร้างพื้นฐานของไทยพร้อมแค่ไหนสำหรับเรื่องนี้ และมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่ในการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานครั้งนี้บ้าง
โลกของเราตอนนี้นะคะกำลังอยู่ในยุคการเปลี่ยนผ่านการใช้พลังงานครั้งสำคัญค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าเมื่อเรานั้นต้องเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นนะคะตัวเปลี่ยนเกมสำคัญอย่างอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการส่งพลังงานเหล่านี้อย่างเรื่องของสายไฟฟ้าสายเคเบิลต่างๆนั้นณวันนี้เนี่ยมันเป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างไรกันบ้างนะคะวันนี้โอกาสดีค่ะที่น่าชวนมาพูดคุยกันนะคะกับคุณสัตยาผิวนวลประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการขายและการตลาดบริษัท Phelps Dodge International ประเทศไทยจำกัดนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณเจแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
อย่างที่ทีน่าได้เกริ่นไปค่ะว่าจริงๆณวันนี้เนี่ยทุกคนพูดถึงเรื่องของการใช้พลังงานทางเลือกมากขึ้น
ค่ะ
renewable energy นะคะแล้วเราก็เห็นว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการพูดถึงแล้วแต่ว่ามันเกิดการประยุกต์ใช้แล้วก็ไม่ใช่แค่ในภาคอุตสาหกรรมแต่มันลงมาในระดับของการใช้ชีวิตของผู้คนเราออกไปท้องถนนเนี่ยโหรถ
อืม ค่ะ
EV กัน
ใช่
เต็มตลาดเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอยากรู้เหมือนกันว่าในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญและอยู่ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องเหล่านี้มานานค่ะคุณเจคะณปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดถึงภาพใหญ่ของประเทศไทยสถานะของการปรับตัวการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การใช้พลังงานทางเลือกใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วบ้างคะ
จริงๆแล้วทางภาครัฐเองก็มี หลายๆโครงการนะคะที่มีการเปลี่ยนมาใช้
ค่ะ
พัฒนาไปใช้โครงข่ายอุตสาหกรรมที่เป็นพวก Smart City
อืม
หรือว่าพวก Renewable Energy
ค่ะ
ไม่เพียงแต่ในส่วนภาครัฐในส่วนภาคเอกชนพวก private sector
อืม
ก็ได้รับนโยบายจากกระทรวงพลังงานนะคะก็มีการทำพวก solar float
อืม
อย่างจาก EGAT หรือว่า
ค่ะ
Solar Farm
อา
ที่เห็นจากหลายๆบริษัทที่เป็นบริษัทเอกชน
อืม
ก็มีเข้ามาร่วมทำเพื่อทำให้โครงข่ายของประเทศไทยเนี่ยมีเสถียรภาพมากขึ้น
อืม
แล้วก็ความต้องการการใช้ไฟที่มีความเสถียรภาพมากขึ้น
ค่ะ
ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆณวันนี้ถ้าฟังจากที่คุณเจบอกก็คือทางภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยเรามุ่งหน้าเต็มที่ละใช่ไหมคะสู่เรื่องของการเปลี่ยนผ่าน
ใช่ค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะ
สู่การใช้พลังงานสะอาดนะคะและความต้องการเนี่ยก็มีเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนด้วยเพราะฉะนั้นแล้วอย่าง
ใช่ค่ะ
Phelps Dodge เองเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นบริษัทนะคะที่เป็นหนึ่งในผู้นำผู้ผลิตนะคะแล้วก็จำหน่ายสายไฟฟ้าสายเคเบิลเรียกว่าโอ้โห
ค่ะ ถูกต้อง
ครบวงจรแล้วก็อันดับต้นๆในประเทศรวมไปถึงในภูมิภาคด้วยเรามีตลาดในภูมิภาคด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้คุณเจช่วยมองภาพผ่านอุตสาหกรรมไฟฟ้ายุคใหม่ของเราสักนิดนึงว่าเมื่อเราเนี่ยก้าวผ่านเข้ามาสู่เรื่องของ renewable energy แล้วจริงๆแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังอย่างเรื่องของสายส่งสายไฟสายเคเบิลต่างๆเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงตามไปมากน้อยขนาดไหนคะ
เนื่องจากเทคโนโลยีของเราเนี่ย
อืม
เราสามารถผลิตสายไฟได้ตั้งแต่แม้กระทั่งextra high
ค่ะ
voltage นะคะ
ค่ะ
ลง step down ลงมาเรื่อยๆเลยจนมาถึง
อืม
householding
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือเทคโนโลยีที่เราเตรียมพร้อมเนี่ยมันเตรียมพร้อมสำหรับทุก market segment
อืม
ค่ะในส่วนที่เป็นสถานีไฟฟ้า substation ต่างๆทั้งของภาครัฐและเอกชนเนี่ย
อืม
จริงๆตอนนี้เราเดินหน้าไปสู่ 500 kV แล้วหมายถึงว่าในตัวสายไฟฟ้าที่เราผลิตนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีใช้เลย
อืม
ค่ะแต่ว่าความต้องการของต่างประเทศเนี่ยเขา step up ไปเรื่อยๆแล้ว
อา ค่ะ
ค่ะตอนนี้ของเราเนี่ยกำลังอยู่ใน stage ที่เรียกว่า 230 kV cable
อืม
ค่ะ
อืม
ซึ่ง ที่ใช้กันหลักๆใหญ่ๆเลยก็คือจะเป็น EGAT
อืม
และก็กำลังจะมีโครงการของMEA
ค่ะ
ค่ะที่เป็นฝั่งนครหลวง
อา
ค่ะ ใน stage นั้นส่วนใหญ่จะเป็นการใช้พวกระบบสายส่ง
อืม
แล้วก็ระบบสายไฟฟ้าใต้ดิน
ค่ะ
ที่อยู่ในสถานีไฟฟ้า
อื
ค่ะถัดลงมาอาจจะเป็นใน
ม
Market ที่เป็นพวก renewable energy
ค่ะ
ใน stage พวก renewable energy เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหนีไม่พ้นพวกโซล่า
อืม อืม
ต่างๆนะคะก็หลักๆจะมีอยู่3ประเภทนะคะก็จะมี
ค่ะ
solar floating ที่เป็น โซล่าแบบแพทุ่นลอยน้ำที่เราเห็นเป็นเขื่อนต่างๆแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะอา อืม
solar rooftop
อืม
อันนี้ก็จะมีใช้ถึงครัวเรือนเลย
ใช่
ค่ะแล้วก็ในส่วนของโซล่าฟาร์ม
ค่ะ อืม
ซึ่งหลักๆก็คือจะเป็น private segment
อืม
ในส่วนของกระทรวงพลังงานที่มีการออกนโยบาย
อืม อืม
ในการดำเนินการพวกโซล่าฟาร์มพวกนี้
อา
ในหลายๆฟาร์มหลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่เลยค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่ง ตัวสายไฟเองเนี่ยเราก็ต้องตอบโจทย์แอปพลิเคชันในการใช้งานของลูกค้า
อืม
ในส่วนทั้งใช้ได้ทั้ง float ใช้ได้ทั้งฟาร์มและใช้ได้ทั้ง
ค่ะ
rooftop
อืม
ค่ะซึ่งการที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ของสายไฟของเราตรงนี้เราสามารถให้ลูกค้าหยิบหนึ่งอย่างใช้ได้ทุกแอปพลิเคชัน
อืม อา
เพื่อตอบโจทย์การใช้งานได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อืม
รวมจนไปถึง household เลย
ค่ะ
การอย่างเช่นเราขายไปถึงตึกรามบ้านช่องต่างๆเงี้ยค่ะซึ่งสายตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสาย
อืม
เล็กๆทั่วไปละ
อืม
ซึ่งอยู่ในตลาดตามมาตรฐานมก
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเราก็มีให้บริการแบบครบ
ครบวงจร
นะคะแต่ทีนี้สิ่งที่คุณเจกำลังอธิบายให้เราฟังก็คือต้องบอกว่ามันคือการเปลี่ยนผ่านจริงๆเนาะจากการที่เราเนี่ยใช้พลังงานแบบดั้งเดิมใช่ไหมคะก็คือจากกระแสไฟปกติตอนนี้ทุกคนเนี่ยสามารถเป็นแหล่งพลังงานได้ด้วยตัวเองจากการที่เรามี renewable energy เข้ามาซึ่งแน่นอนว่าพอมันมีเรื่องของ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
supply ที่เปลี่ยนไปไม่ได้ต้องมาจากสายส่งของภาครัฐอย่างเดียว
อืม ใช่ทางครัวเรือน
ครัวเรือนโรงงานอุตสาหกรรมก็สามารถที่จะร่วมจ่ายไฟเข้ามาได้เนี่ยไอ้เรื่องของความต้องการนะคะในการที่จะต้องใช้สายส่งสายไฟฟ้าต่างๆมันก็จะมากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ตามมาอันนี้คือสถานการณ์ของภาพรวมที่เปลี่ยนไปและในวันนี้คือโอเค supply เนี่ยมากขึ้นอย่างชัดเจน
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าในแง่มุมของ supply ที่มากขึ้นนั่นหมายความว่าทั้งภาคครัวเรือนทั้งภาคเอกชนเองก็จะมีส่วนร่วมนะคะในการที่จะ
ค่ะ
supply renewable energy เข้าสู่ระบบเนาะในขณะเดียวกันเขาก็จะสามารถลดต้นทุนนะคะในส่วนของการใช้จ่ายทั้งภาคครัวเรือนแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมของตัวเองได้ด้วย
กลับเข้าสู่ระบบอืม อืม
นะคะอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นภาพนะคะว่าการเปลี่ยนผ่านสู่การใช้พลังงานรูปแบบใหม่เนี่ยแน่นอนมันเป็นประโยชน์เชิงบวกกับภาพรวมของเศรษฐกิจนะคะแต่ทีเนี้ยในมิติของความต้องการใช้กันบ้างคือเราเห็นแล้วว่า
อืม ถูกต้องค่ะ
supply เข้ามาใหม่นะคะแล้วเรามีเรื่องของ
อืม
infrastructure ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายส่งสายไฟต่างๆมาพร้อมรองรับยังไงแต่อยากให้พี่เจอธิบายเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งว่าแล้วในฝั่งของ demand ล่ะคะความต้องการใช้พลังงานจากทั้งภาคของอุตสาหกรรมก็ดีภาคครัวเรือนก็ดีที่มาจากส่วนที่เป็นพลังงาน renewable ในบ้านเรานะตอนเนี้ยมันขยับขึ้นตามมามากน้อยแค่ไหนมันเพียงพอที่จะชดเชยหรือว่าทดแทนนะคะตัวของพลังงานดั้งเดิมที่เป็นรูปแบบเดิมๆที่เราเคยชินกันแล้วหรือยังคะ
อืม อืม จริงๆแล้วถ้าดูจากแผน PDP
อืม
ของกระทรวงพลังงานเนี่ยจริงๆแล้วคือมีการปรับตัวให้มีการใช้พลังงานหมุนเวียนที่เป็น renewable energy เนี่ยมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะอยู่ที่เกณฑ์สัดส่วนอยู่ที่ 30-40% จริงๆในตรงนี้เนี่ย
อืม
ทางภาคยานยนต์เองเนี่ยก็มีการตอบโจทย์นโยบาย 30 at 30
อืม
มีการใช้ให้มีการใช้รถ EV เนี่ยเพิ่มขึ้น 30% โดยวางเป้าอยู่ที่ปี
ค่ะ
2030
อา
เช่นกัน ซึ่งจริงๆถามว่าในลักษณะว่าครัวเรือนมีการเปลี่ยนไหมอันนี้มีเปลี่ยนแน่นอน
อืม
จะมีการปรับระดับการใช้อย่างพวกพลังงานสะอาดต่างๆเพิ่มมากขึ้นจริงๆแล้วมันก็จะมุ่งไปในทางสะอาดเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่ทางกระทรวงพลังงานคือตั้งไว้
อืม อืมโอเคอีกด้านหนึ่งที่เราเห็นนะคะความเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนก็คือการผลักดันการที่ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นฮับของ
ค่ะ
EV ในภูมิภาคนี้ซึ่งแน่นอนว่าการที่ประเทศไทยเราจะเป็นฮับของเรื่อง
ค่ะ
EV ได้เนี่ยแน่นอนไม่ใช่แค่ภาคของการผลิตรถยนต์ EV อย่างเดียวแต่ว่าเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่จะรองรับนะคะการใช้งานรถยนต์
อ่าถูกต้อง
EV ก็ต้องเพียงพอแล้วก็พร้อมด้วย
ค่ะ
ในมุมของพี่เจเองในฐานะที่เป็นคนอยู่ในเขาเรียกว่า supply chain นี้นะคะในการที่จะเตรียมความพร้อมเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของการส่งพลังงานสะอาดเหล่านี้เนี่ยณวันนี้มองเห็นโอกาสที่เกิดขึ้นจะเป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจไทยในระยะยาวจากเรื่องของการที่เราสามารถเป็นศูนย์กลาง EV ของภูมิภาคนี้ได้ยังไงบ้างคะ
จริงๆจริงๆเป็นประโยชน์ค่อนข้างมากค่ะเพราะว่าในส่วนของ EV อย่างเช่นที่พี่ทีน่าบอกไม่ได้เป็นในส่วนของแค่รถ
ค่ะ
EV
อ่า
แต่ว่ามันจะต้อง มีเป็น whole chain
อ่า
คือ chain ที่มีทั้งการเตรียมพร้อมของตัวแบตเตอรี่ plant
ค่ะ
ในส่วนของพวก Smart Grid Smart City
อืม อืม
คือทุกภาคส่วนมันต้องตามมาเพื่อตอบโจทย์ chain ของตัว EV Hub ตรงนี้
อ่า
ค่ะไม่งั้นมันก็จะเกิดขึ้นไม่ได้
อืม
ซึ่งในการ ที่จะเกิด chain พวกนี้คือโครงสร้างพื้นฐานในส่วนของพลังงานเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องมีความเสถียร
อืม
ถ้าเราขาดความเสถียรภาพขาดสมมติไฟตกหรือไม่มีเสถียรภาพทางไฟฟ้าเมื่อไหร่เนี่ย
อ่า อืมอืม
คือเราสูญเสียหลายๆอย่างเลย
ค่ะ
ค่ะเพราะว่านอกจากใน whole chain ที่เป็น EV เนี้ยตอนนี้ที่เริ่มมีเข้ามาก็จะเป็นพวก AI Infrastructure หรือพวก Data Center
ค่ะ อ่า อืม
มันก็ต้องใช้ ในเครือข่าย
ค่ะ
ประเภทนี้เหมือนกัน
อืมโอเคเพราะฉะนั้นคีย์สำคัญเลยก็คือมันเป็นโอกาสแน่นอนแหละแต่เราก็ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของเสถียรภาพด้านพลังงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่แค่พลังงานในรูปแบบเดิมแต่เป็นพลังงานที่อยู่ในรูปแบบของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
renewable ที่ทุกคนกำลังต้องการ
ค่ะ
แต่คีย์สำคัญคือเราจะทำยังไงให้โครงสร้างพื้นฐานนี้มันพร้อมรองรับให้พลังงานทางเลือกเหล่านี้มีเสถียรภาพนะคะแล้วก็มีการใช้งานได้อย่าง
ได้โต ค่ะ
เขาเรียกว่ายั่งยืนที่สุดถูกไหมคะซึ่งแน่นอนเรื่องของการวางระบบนะคะการใช้สายส่งสายเคเบิลที่มีคุณภาพสูงเนี่ยก็จะต้องเป็นหัวใจสำคัญด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะทีนี้เมื่อสักครู่นะคะคุณเจก็บอกไว้เหมือนกันว่าส่วนสำคัญเลยที่จะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การใช้พลังงานแบบ renewable หรือพลังงานสะอาดได้อย่างมั่นคงมากขึ้นแล้วก็มีเสถียรภาพเรื่องการใช้พลังงานด้วยเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการเตรียมพร้อมโครงข่ายการกระจายพลังงานเหล่านี้การส่งพลังงานเหล่านี้เนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งหนึ่งในหัวใจสำคัญนะคะก็คือเรื่องของสายไฟฟ้าสายเคเบิลนะคะสายส่งเหล่านี้เนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ต้องมีคุณภาพสูงเพียงพอที่จะรองรับกับปริมาณการส่งพลังงานหมุนเวียนเหล่านี้ด้วยซึ่งในมุมของผู้เชี่ยวชาญอย่าง Phelps Dodge เองที่อย่างที่ได้เกริ่นไปนะคะว่าถือว่าเป็นบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มาอย่างยาวนานนะคะ วันนี้ถ้าบอกว่าสายส่งสายไฟสายเคเบิลที่มีคุณภาพสูงเนี่ยมันต้องสูงขนาดไหนถึงเรียกว่าดีพอที่จะทำให้บ้านเราเนี่ยนะคะมีความมั่นคงสำหรับการเลือกใช้พลังงานทางเลือกในระยะยาวค่ะ
จริงๆสายไฟเนี่ยมันไม่ใช่แค่โครงสร้างพื้นฐานหลักแล้วแต่ว่ามันเป็น
อืม
strategic asset
ค่ะ
ที่มีอยู่ในทุกๆโครงสร้างหลักๆแล้วเนี่ยไอ้คำที่ว่าสูงเนี่ยคือ
อืม
พูดถึงระบบต่างๆที่เราพูดกันมานะคะทั้งในส่วน EV ecosystem ในส่วน renewable energy ในส่วนของ smart grid smart city ทั้งหมดเนี้ย ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
อืม
ค่ะแล้วก็ในส่วนของ การที่สายไฟเองก็ต้องมีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมในทุกสภาพแวดล้อมแล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานตาม Cable Lifetime ของมันที่ควรจะเป็นเพราะว่าในแต่ละ
อืม
type เนี่ย โครงสร้างมันไม่เหมือนกัน
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้น lifetime มันก็จะแตกต่างกันตามแต่ละประเภท
ค่ะ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ของทาง Phelps Dodge เองเนี่ย ไม่ได้มี การพัฒนาตัวสายไฟและสายเคเบิลเนี่ยเพียงเพื่อ รองรับ ในจุดแค่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
คือเรายังมีการผลิตที่เป็นเขาเรียกว่าจุดเด่นละกันค่ะที่อยู่ในภูมิภาคนี้เลยที่ไม่มีใครทำก็คือเป็นอย่างเช่นการหุ้มฉนวนในแนวดิ่ง
อา อืม อืม
นะคะหรือเรียกว่า VCB XLPE
ค่ะ
ค่ะซึ่งตัวนี้เป็นจุดแข็งสำคัญเลยสำหรับทางโรงงานเองนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นการทำให้เราสามารถไต่ไปได้ถึง 500 kV อย่างที่บอก เพราะว่าหลักๆ
อืม
extra high voltage cable เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ย ตัวนำมันต้อง symmetrical
ค่ะ
ซ้ายขวาต้อง
สมมาตรกันอืมอืม
ถูกต้องใช่ค่ะซ้ายขวาต้องเท่ากันเพื่อไม่ให้เกิด stress ของไฟฟ้าในจุดใดจุดหนึ่งของสาย
อืม
ค่ะนอกจากนี้คือเรายังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็นการผลิต metallic sheet
ค่ะ
ค่ะซึ่ง metallic sheet เนี่ย เรามีหลายประเภทให้เลือกสรรเลยค่ะคือมีทั้งในส่วนที่เป็นเรียกว่า lead sheet type
อืม
ก็คือเป็นชั้นที่เรียกว่าชั้นตะกั่ว
ค่ะ
ซึ่งชั้นตะกั่วเนี้ยหลักๆคือตอบโจทย์โรงไฟฟ้า อุตสาหกรรมในส่วน oil and gas บ้านเรา
อืมอืม
อย่างเช่นในโซนมาบตาพุดในโซนระยอง
ค่ะ
เพราะว่า ส่วนบริเวณตรงนั้นเนี่ยพื้นที่ของมันมีการโดนสารเคมีที่กัดกร่อนค่อนข้างสูง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว lead sheet เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วย protect ชั้นสายไฟเหมือนเป็นชั้นสายไฟชั้นหนึ่งอะค่ะที่ช่วย
ค่ะ
protect ให้กระแสไฟยังสามารถจ่ายได้แม้กระทั่งเกิดการกัดกร่อนบริเวณภายนอก
อืม อืม
ค่ะแล้วก็ยังรวมไปถึง เทคโนโลยี metallic sheet ที่เป็นที่เรียกว่า corrugated sheet
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นชั้นลูกฟูก
อา
ชั้นนั้นอ่ะมันสามารถ ใช้ในการตอบโจทย์อุตสาหกรรมพวก โรงไฟฟ้าของพวกรัฐหรือพวกเอกชน
อืม อืม
คือเราสามารถ customize ได้ตามสิ่งที่ลูกค้าจะเอาไปใช้ตามหน้างานจริง
ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้เรายังมีในส่วนของสายไฟที่เป็นPV
อืม
cable
ค่ะ
ที่เป็น solar cable ซึ่งอันนี้ตอบโจทย์
อืม
ทุกแอปพลิเคชันของ renewable energy
อา
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าทั้งหมดเนี้ยเราสามารถผลิตได้เอง
ถูกต้องค่ะ
นะคะแล้วก็เพื่อที่จะรองรับกับความต้องการของลูกค้าในประเทศแต่ทีนี้ที่เข้าใจว่าปัจจุบัน Phelps Dodge เองไม่ได้มีแค่ลูกค้าในประเทศอย่างเดียวแต่เรายังมีลูกค้าในภูมิภาคนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากรู้ว่าจุดแข็งหรือความแตกต่างของเราในฐานะที่เป็นผู้ผลิตสายไฟสายส่งเหล่านี้แตกต่างยังไงกับผู้ผลิตในต่างประเทศอะคะ
เราส่งออกมานานมากแล้วค่ะส่งออกมานานเกิน20ปีแล้วก็ไปมากกว่า
ค่ะ อืม
42 ประเทศทั่วโลก
ค่ะ
ที่เราต้องไปเติบโตในต่างประเทศด้วยเนี่ยเนื่องจากว่าจริงๆเทคโนโลยีของเราเนี่ยมันสามารถใช้ได้และแข่งขันได้
อืม อืม
แม้กระทั่งว่าไปในโซนแบบตะวันออกกลางอินเดียบังคลาเทศที่อยู่ในภูมิภาคนี้
อืม อืม
คือเนื่องจากว่าเรามีตัวแทนที่
ค่ะ
สามารถวิ่งเข้างานแล้วก็ลง vendor list ในต่างประเทศเลย
อืม
เพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะมีการแข่งขันในส่วนพวกโรงไฟฟ้าต่างๆที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเนี่ยคือทางเราก็สามารถยื่นราคาเพื่อแข่งขันเสนอขาย
อืม
ในงานนั้นๆได้ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรามีศักยภาพทั้งในการผลิตนะคะแล้วก็การจัดจำหน่ายด้วยที่จะตอบโจทย์ให้กลุ่มลูกค้าในภูมิภาครวมไปถึงตะวันออกกลางเนี่ยสามารถเลือกใช้ของที่ดีและมีคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งแน่นอนว่าถ้ามองในมุมของ การที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ของประเทศไทยอะค่ะคือโอเคการที่เรามี supply นะคะที่เป็นผู้ผลิตในประเทศไทยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงเนาะเรื่องของสายส่งสายไฟเหล่านี้ได้โดยที่ไม่ต้องคอยเขาเรียกว่ากังวลกับเรื่องของปัจจัยภายนอกมากนักนะคะแต่ว่าในทางกลับกันถ้าในสถานการณ์ที่เราอาจจะไม่สามารถผลิตได้ตามความต้องการของในประเทศรวมไปถึงความต้องการของลูกค้าที่เกิดขึ้นเพราะเข้าใจว่าตอนนี้ความต้องการก็จะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ความเสี่ยงของการที่ ทั้งภาคอุตสาหกรรมของไทยหรือว่าคนใช้งานไม่ได้มีการใช้สายไฟที่ดีและมีคุณภาพแบบนี้มันคืออะไรต่อระบบเศรษฐกิจบ้างคะ
จริงๆหลักๆที่เราชนมันก็คือเรื่องการแข่งขันในเรื่องของราคา
ค่ะ
เพราะว่าอย่างในกลุ่ม อย่างเช่นในกลุ่มสายไฟประเภทโลโวลต์เนี่ยจะมีทั้งคู่แข่งจากจีนจากเวียดนามที่พยายามเข้ามา
อืม ค่ะ
ขายในตลาดไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
ค่ะโดยที่สนแต่ราคาแต่ไม่สนเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องสำคัญคือเรื่องความปลอดภัย
อา ค่ะอา
ค่ะเพราะว่าอย่างประเทศไทยเองเราก็มีตัวมาตรฐานที่เรียกว่ามอกนะคะซึ่งเป็นของไทยเอง
อืม ค่ะ
ควบคุมอยู่ด้วย
อา
เรื่องที่สองหลักๆก็คือเป็นเรื่องของราคาทองแดงแล้วก็อลูมิเนียม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นส่วนผสมหลักเป็นจุดหลักเลยซึ่งมีความผันผวนในตลาดค่อนข้างสูงค่ะ
ค่ะ
มันเลยส่งผลกระทบค่อนข้างมากถ้ามีการปรับหรือเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะซึ่งก็หมายความว่าในมุมของผู้ใช้งานเองเนี่ยแน่นอนเราอาจจะไม่ใช่กล่าวได้ว่าเราไม่มีสินค้าทดแทนเลยณวันนี้มันมีสินค้าทดแทนจากตลาดต่างประเทศที่พยายามเข้ามา
ค่ะ
อาจจะใช้วิธีเรื่องของการแข่งขันด้านราคา
อืม
แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยเรื่องของมาตรฐานที่อาจจะไม่เพียงพอ
อืม
นะคะรวมไปถึงเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าพอมันเป็นเรื่องของพลังงานนะคะที่ต้องการความมีเสถียรภาพสูงเนี่ยแล้วมันเกิดความไม่ปลอดภัยมันก็อาจจะเป็นความเสี่ยงได้
อืม ถูกต้องค่ะ
ในภาพระยะยาวนั่นคือสิ่งที่ Phelps Dodge เนี่ยมองเห็นในจุดนี้มาตลอดนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยในแง่มุมของการพยายามควบคุมในเรื่องของต้นทุนการผลิตต่างๆเนี่ยนะคะก็เป็นส่วนสำคัญที่จะเป็นจุดชี้วัดเหมือนกันว่าใครที่น่าจะเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนี้ได้ในระยะยาวเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการผลิตทั้งสายไฟสายเคเบิลสายส่งเหล่านี้เองเนี่ยจริงๆแล้ววัตถุดิบส่วนใหญ่สำคัญเนี่ยมันเป็นสินค้า
ค่ะ อืม ค่ะ
commodity
ถูกต้องค่ะ
ที่ราคาเนี่ยมันก็ไม่สามารถ
สวิงตลอด
ควบคุมได้นะคะจากภายในบริษัทเองแต่มันคือภาวะที่มันเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดังนั้นการที่ผู้ผลิตจะสามารถผลิตสินค้าได้อย่างดีและมีคุณภาพเนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมๆกับราคาที่เหมาะสมพร้อมๆกันด้วยเนาะและในแง่มุมของอย่างเรื่องของการที่เราเห็นโครงการต่างๆที่พยายามจะนำสายไฟลงดินนะคะเพื่อทำให้ทัศนียภาพของประเทศไทยเนี่ยดีขึ้นนะคะในแง่มุมนี้เนี่ยสำหรับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
Phelps Dodge เองเรามองเห็นเป็นโอกาสยังไงบ้างคะ
อีกหนึ่งเทรนด์ที่ทาง Phelps Dodge มองเห็นนะคะก็คือจะมีในส่วนของ การนำสายไฟลงดินนะคะซึ่ง มีในหลายภาคส่วนเลยมีทั้งในส่วนของการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็ในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ค่ะ ค่ะ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Phelps Dodge เองเนี่ยมีเทคโนโลยีในการผลิตสายในส่วนของทั้ง extra high voltage medium voltage แล้วก็ในส่วน low voltage เพื่อรองรับงานที่เป็นงานสายไฟลงดินเหล่านี้ค่ะซึ่งเทคโนโลยีที่เรามีก็อย่างที่ได้เคยกล่าวถึงนะคะคือเป็น
ค่ะ
BCB XLPE ค่ะในส่วนของ metallic sheet แล้วก็พวกชั้นที่เป็นพวก moisture barrier ต่างๆซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้เป็นเทคโนโลยีที่
ค่ะ
Phelps Dodge สามารถผลิตและจำหน่ายได้เป็นเพียงรายเดียวในภูมิภาคจริงๆแล้วทางเราเองเตรียม รองรับ แผนพัฒนาต่างๆที่ทางการไฟฟ้ามีและกำลังจะเกิดขึ้นค่ะเพื่อรับมือแล้วก็ตอบสนองผู้ใช้งานต่อไปค่ะ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าการที่เราเห็นโครงการต่างๆเกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการนำสายไฟที่อยู่บนดินลงใต้ดินเนี่ยเวลาที่ลงใต้ดินเนี่ยแน่นอนมันต้องใช้เรื่องของ
ค่ะ
เทคโนโลยีที่สูงขึ้นอยู่แล้วเพราะมันคือสิ่งที่มองไม่เห็นและอยู่ใต้ดินด้วยใช่ไหมคะในการปกป้อง
ค่ะ
การห่อหุ้มของสายไฟสายส่งสายเคเบิลต่างๆซึ่งเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้มันก็ต้องวิวัฒนาการไปตามความต้องการที่มันเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนอยู่บนดินการดูแลรักษาจะง่ายกว่า
ถูกต้องค่ะ
แต่พอไปอยู่ใต้ดินการดูแลรักษายากขึ้นแต่ว่าจะทำยังไงล่ะให้สายส่งเหล่านั้นเนี่ยยังคงคุณภาพสูงของการส่งพลังงานต่อเนื่องได้นะคะซึ่งสิ่งนี้แหละมันก็เลยเป็นความจำเป็นของเทคโนโลยีต่างๆของผู้ผลิตสายไฟสายส่งเหล่านี้ที่ยังคงต้องเร่งพัฒนาอย่างต่อเนื่องซึ่ง
ค่ะ
Phelps Dodge เองก็เตรียมพร้อมเรื่องนี้ไว้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ทั้งนี้ถ้าจะให้คุณเจมองภาพในอนาคตค่ะณปัจจุบันเองแน่นอนเราเห็นโอกาสนะคะจากเรื่องของการเปลี่ยนผ่านมาใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นนะคะแล้วก็แน่นอนการเปลี่ยนผ่านเหล่านี้โครงสร้างพื้นฐานข้างหลังมันก็ยังสำคัญมากๆเหมือนกันนะคะเราเตรียมความพร้อมรับมือกับโอกาสและความท้าทายต่างๆในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นไว้ยังไงบ้างสำหรับ Phelps Dodge ค่ะ
ในส่วนเทคโนโลยีเนี่ยเราไม่ค่อนข้างที่จะไม่ห่วงค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆเรามีครบแล้วก็ยังคงเติมในเรื่องใหม่ๆค่ะซึ่งเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญครบพร้อมซึ่งจะ ตอบโจทย์ในงานหน้าๆที่อาจจะมีเกิดขึ้นนะคะ พร้อมกับ upskill คนทำงาน
ค่ะ
Phelps Dodge ไม่ได้เป็นแค่ผู้ผลิตสายไฟ แต่กำลังพัฒนาเป็นผู้นำเทคโนโลยีสายไฟแห่งภูมิภาค ที่ยกระดับคุณภาพชีวิต และขับเคลื่อนพลังงานสะอาด ให้ไทยได้ยืนอยู่บนเวทีโลก อย่างมั่นใจ Make the future now
และนี่นะคะก็เรียกว่าเป็นวิสัยทัศน์สำคัญนะคะของผู้ประกอบการไทยค่ะที่มาเป็นกรณีศึกษาให้พวกเราได้เห็นแล้วนะคะว่าท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การใช้พลังงานที่สะอาดมากขึ้นของประเทศไทยนั้นถึงแม้เราจะเจอกับความท้าทายต่างๆรอบทิศนะคะแต่ยังมีโอกาสจากการเติบโตทั้งในแง่มุมของการใช้งานอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะสามารถ utilize โอกาสที่กำลังเกิดขึ้นนี้อย่างไรขึ้นอยู่กับการเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการรายนั้นๆอย่างในวันนี้ที่ Phelps Dodge เนี่ยมาฉายภาพให้เห็นถึงภาพรวมอุตสาหกรรมแล้วก็ความเตรียมความพร้อมของ Phelps Dodge เองในฐานะหนึ่งในผู้นำผู้ผลิตและก็จัดจำหน่ายสายไฟสายเคเบิลแล้วก็สายส่งของประเทศไทยนั่นเองนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณเจเป็นอย่างสูงที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ